น้องนาฏคะ พี่มีเรื่องจะขอสารภาพกับน้องนาฏ
เรื่องอะไรคะ พิมพ์ธรรมกอดชมนาด พี่ธรรมจะทำอะไรคะ
เราแต่งงานกันแล้วนะคะ
นาดว่ามันเร็วไปนะคะ
พี่รักน้องนาฏนะคะ น้องนาฏไม่รู้สึกรักพี่บ้างเลยเหรอคะ
เมื่อกี้พี่ธรรมบอกว่าจะสารภาพอะไรเหรอคะ พิมพ์ธรรมจุมพิษชมนาด พี่ธรรมจะสารภาพอะไรกับนาฏคะ
น้องนาฏจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมคะ คือพี่เป็นพระสวามีของน้องนาฏตั้งแต่วันนั้น พี่จำเป็นต้องทำ เพราะถ้าข้ามพ้นวันไปน้องนาฏจะสลายไปในภพชาติของพี่ ถ้าเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆ
ชมนาดคิดในใจ มิน่าล่ะ วันนั้นฝันดีสุดๆ
จริงเหรอคะ ดีกว่าวันนี้ไหมคะ
พี่ธรรมอีกแล้วนะคะ นาดบอกแล้วไงว่าอย่ามาฟังความคิดนาด พี่ธรรมพูดเหมือนพี่ธรรมรู้ว่านาดจะต้องมาหาพี่ธรรม
พี่จะเล่าให้ฟังค่ะ
ท้าวตรีเทพราชาแห่งเมืองเทพนคร พร้อมพระมเหสีพระธิดาและนางกำนัลหนีลนลานมาขอความช่วยเหลือจากท่านฤาษีพรหมพนา
ข้าขอฝากลูกหญิงด้วย ราชาแห่งดาวยูโทมัสโกรธข้ามาก พระมเหสียูเรเซียส ธิดาของราชาแห่งดาวยูโทมัสหนีมาแต่งงานกับข้า ไม่ได้หรอกท่าน เราเป็นผู้ทรงศีล
พระมเหสียูเรเซียสมองมาที่พระโอรสพิมพ์ธรรม แล้วพูดกับนางกำนัล
เจ้าใช้แหวนนี้นำลูกหญิงของข้า ข้ามภพไปให้รสสุคนและพิกุลเลี้ยงดู รีบไป ก่อนที่เสด็จพ่อจะมาถึง ถ้าลูกหญิงอยู่ในมิตินี้เสด็จพ่อของข้าจะต้องรู้
พระมเหสียูเรเซียสเดินมาหาพระโอรสพิมพ์ธรรม
เจ้าคือเนื้อคู่ของลูกหญิงของข้า ข้าจะให้พลังแก่เจ้า ต่อไปภายภาคหน้าเจ้าต้องใช้พลังนี้กลับมาช่วยข้า
พระมเหสียูเรเซียสใช้ปิ่นแทงไปที่นิ้วจนเลือดสีฟ้าไหลออกมา และได้ทาเลือดไปที่หน้าผากของพระโอรสพิมพ์ธรรม
เจ้าเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้ เมื่อลูกหญิงกลับมาหาเจ้าเมื่อใด เจ้าต้องอภิเษกสมรสกับลูกหญิง มิฉะนั้นลูกหญิงจะไม่สามารถอยู่ในภพชาติของเจ้าได้ จำไว้เจ้าต้องเป็นพระสวามีของลูกหญิงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าทำไม่ได้ลูกหญิงจะสูญสลายไปทันทีที่ขึ้นวันใหม่
เสด็จพี่ตรีเทพเพคะ เราต้องจากกันแล้วนะเพคะ รอน้องนะเพคะ
ลูกหญิงและพิมพ์ธรรมจะมาช่วยน้อง น้องขอกราบลานะเพคะ ถ้าน้องไม่กลับไปดาวยูโทมัส โลกจะปั่นป่วนเป็นแน่
วันขึ้น15 ค่ำเวลาเที่ยงคืน ชมนาดสวมแหวนด้านที่มีรูปดาวเข้านิ้ว และหมุนแหวนโดยราชาพิมพ์ธรรมได้กอดชมนาดไว้ และทั้งสองก็ถูกดูดมาที่ที่สวยงามมากแห่งหนึ่ง และพบหญิงสาวนางหนึ่ง เมื่อหญิงสาวนางนั้นเห็นชมนาดกับพิมพ์ธรรม หญิงคนนั้นจึงยิ้มอย่างมีความสุข
ชมนาด พิมพ์ธรรม พระมเหสียูเรเซียส
พิมพ์ธรรม ข้าดีใจที่เจ้าและลูกหญิงมาช่วยข้า ลูกหญิงรู้หรือยังว่าลูกหญิงคือลูกของราชาตรีเทพ แห่งเมืองเทพนคร กับพระมเหสียูเรเซียส ท่านตาของลูกหญิงคือราชาแห่งดาวยูโทมัส แม่มาจากดาวยูโทมัส ไปเที่ยวที่โลกมนุษย์ไปในมิติเวลาที่ได้พบกับราชาตรีเทพ และแม่กับพ่อของลูกก็ได้อภิเษกสมรสกัน และได้ให้กำเนิดลูกหญิง แม่สามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ แม่รู้ว่าท่านตาของลูกหญิงกำลังตามหาแม่ และถ้าแม่ไม่กลับจะต้องเกิดเรื่องร้ายแรงกับโลกมนุษย์ แม่จึงให้นางกำนัลของแม่นำลูกหญิงไปไว้อีกมิติเวลา เพื่อไม่ให้ท่านตาของลูกหญิงทราบว่าแม่มีพระธิดา ท่านตาของลูกหญิงจะให้แม่อภิเษกสมรสกับเจ้าชายดาวอะไรสักดวงแม่ก็ไม่อยากจะสนใจ แม่ไม่ยอมอภิเษกสมรสด้วย ท่านตาของลูกหญิงทำอะไรแม่ไม่ได้ จึงขังแม่ไว้แต่ในวัง ไม่ให้แม่ออกไปเที่ยวไหนได้อีก ลูกหญิงและพิมพ์ธรรมแต่งงานกันแล้วใช่ไหม แม่จะสื่อสารกับพี่กุลได้คนเดียว แม่จึงขอให้พี่กุลช่วยแม่
แล้วข้ากับน้องนาฏต้องทำสิ่งใด
พูดข้ากับผู้ใหญ่ดูแปลกๆ พี่ทำแทนตัวเองว่าทำดีกว่าค่ะ
ธรรมต้องทำอย่างไรบ้างครับ เสด็จแม่ยูเรเซียส แบบนี้โอเคไหมคะน้องนาฏ
ยูเรเซียสและชมนาดยิ้ม
เราไปหาท่านตาของลูกหญิงกันเถอะ
เมื่อยูเรเซียส พิมพ์ธรรม และชมนาดเดินเข้าไปในห้องของราชาแห่งดาวยูโทมัส ราชาแห่งดาวยูโทมัสแสดงอาการตกใจอย่างมาก และนั่งคุกเข่าลงต่อหน้าพิมพ์ธรรมและชมนาด ส่วนยูเรเซียสก็คุกเข่าพร้อมท่านพ่อของนาง เมื่อพิมพ์ธรรมและชมนาดเห็นดังนั้นจึงคุกเข่าลงด้วยเช่นกัน
ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าขอให้ท่านปล่อยพระมเหสียูเรเซียสกลับไปหาพระสวามีของนาง ท่านจะให้ข้าได้ไหม
ตา ปล่อยแม่ของนาฏกลับไปหาพ่อเถอะค่ะ
ท่านพ่อท่านแม่ แต่เราเป็นเทพ เราควรจะอยู่กับเทพด้วยกันนะพระเจ้าค่ะ ธรรมและน้องนาฏก็เป็นมนุษย์ ท่านพ่อท่านแม่ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือ แล้วเมื่อกี้ท่านแม่เรียกข้าว่าตา หมายความว่าท่านแม่ไปเกิดเป็นลูกของยูเรเซียสหรือ
ใช่แล้วท่านพ่อ ลูกหญิงคือลูกของข้ากับท้าวตรีเทพ ราชาแห่งเมืองเทพนครบนโลกมนุษย์
ท่านพ่อท่านแม่ก็รู้ว่าลูกทำทุกอย่างให้ท่านพ่อท่านแม่ได้
ลูกจะพายูเรเซียสไปส่งยังโลกมนุษย์ ท่านพ่อท่านแม่ ณ ขณะนี้ข้าก็แก่มากแล้ว ท่านพ่อท่านแม่มาปกครองดาวยูโทมัสแทนข้าเถิด
ท่านตาเรียกนาฏว่าหลานนาฏเถอะค่ะ เพราะขณะนี้นาฏไม่ใช่แม่ของท่านตาแล้วนะคะ
เรียกธรรมว่าหลานธรรมเถอะครับ ธรรมเป็นราชาแห่งเมืองสุบินทิพย์ ธรรมต้องกลับไปปกครองบ้านเมืองของธรรม แล้วธรรมจะมาเยี่ยมท่านตาบ่อยๆนะครับ ท่านพ่อลืมไปแล้วหรือคะ ว่าอายุขัยของพวกเรานานกว่ามนุษย์เป็นพันปี อายุขัยบนโลกมนุษย์ไม่ถึง100 ปี เราจะกลับมาเยี่ยมท่านพ่อบ่อยๆ ท่านพ่อไม่ต้องไปส่งพวกเราหรอก เดี๋ยวโลกจะปั่นป่วนจากการเคลื่อนที่ของท่านพ่อ พิมพ์ธรรมและชมนาถจะพาข้ากลับไปยังโลกมนุษย์เอง ขอบพระทัยท่านพ่อที่ให้อภัยข้า
ข้าให้อภัยเจ้าเพราะท่านพ่อท่านแม่ของข้า เจ้าทำผิดร้ายแรงนัก
ถ้าแม่ของนาฏไม่ไปแต่งงานกับพ่อตรีเทพ ก็จะไม่มีชมนาดหรือท่านแม่ของตา และนาฏก็จะไม่เจอกับพี่ธรรม หรือท่านพ่อของตานะคะ
ท่านแม่ลูกเข้าใจแล้ว
ข้าขอกราบลาท่านพ่อ
ชมนาดและพิมพ์ธรรมจะกราบราชาแห่งดาวยูโทมัส แต่ราชาแห่งดาวยูโทมัสห้ามไว้
ท่านพ่อท่านแม่อย่าทำแบบนี้
ตาท่านพ่อท่านแม่ของตาได้หมดอายุขัยไปแล้วนะคะ ณ ขณะนี้นาฏก็คือหลานของท่านตานะคะ ตาอย่ายึดติดกับเรื่องเก่าเลยนะคะ ราชาแห่งดาวยูโทมัสร้องไห้ และยอมให้ชมนาดและพิมพ์ธรรมกราบลา แม่คะ เราต้องรอให้ถึงวันแรม15ค่ำหรือวันขึ้น15ค่ำก่อนใช่ไหมคะ เราจึงจะกลับได้
ถ้าลูกหญิงมาคนเดียวก็ต้องสวมแหวนด้านรูปโลก เพื่อจะกลับไปยังโลก และหมุนแหวนวันแรม15ค่ำหรือวันขึ้น15ค่ำ ถ้าจะไปอดีตหมุนวันแรม15ค่ำ ถ้าจะกลับจากอดีตมาปัจจุบันหมุนวันขึ้น15ค่ำ
แล้วถ้าจะไปอนาคตจะทำอย่างไรคะ
ลูกหญิงทำไม่ได้ แต่พิมพ์ธรรมสามารถทำได้ทุกอย่าง เวลาใดก็ได้ โดยไม่ต้องมีแหวน แม่เคยทำได้ แต่แม่ได้มอบพลังนั้นให้พิมพ์ธรรมไปแล้ว ตอนนี้แม่ไม่มีพลังนั้นแล้ว
แม่คะ พี่ธรรมบอกว่านาฏย้อนอดีตมายุคของพี่ธรรม วันรุ่งขึ้นร่างนาฏจะสลายไป ถ้ายังไม่เป็นสามีภรรยากับพี่ธรรม เป็นแบบนั้นจริงๆหรือคะ
น้องนาฏ น้องนาฏไม่เชื่อพี่เหรอคะ ไม่จริง ธรรมจำสิ่งที่พระมเหสียูเรเซียสบอกทำได้ไม่เคยลืม ทำไมท่านมากลับคำ แบบนี้น้องนาฏจะเข้าใจธรรมผิดๆนะครับ แม่รอมา20 กว่าปี ถ้ารอลูกสองคนรักกันคงจะอีกนาน ยังไงลูกทั้งสองก็ต้องลงเอยกันอยู่แล้ว เพราะลูกทั้งสองคือท่านตาท่านยายของแม่ แม่จึงบอกพิมพ์ธรรมให้ทำแบบนั้น
น้องนาฏไม่โกรธพี่ใช่ไหมคะ
ไม่โกรธก็ได้ค่ะ พี่ธรรมพานาฏกับแม่กลับไปหาเสด็จพ่อตรีเทพกันเถอะค่ะ พิมพ์ธรรมจับมือชมนาดและยูเรเซียส และหลับตานึกว่าต้องการไปที่เมืองเทพนคร ทันใดนั้นทั้งสามก็มายืนอยู่ที่หน้าท้องพระโรงเมืองเทพนคร ราชาตรีเทพและพระมเหสีวันวิไลทรงตกพระทัยเป็นอย่างมาก
ยูเรเซียส
พระองค์ทรงลืมหม่อมฉันแล้วใช่ไหมเพคะ ถึงได้ทรงมีพระมเหสีองค์ใหม่ ลูกหญิงนี่คือเสด็จพ่อของลูก กราบเสด็จพ่อของลูกซะ แล้วช่วยพาแม่กลับดาวยูโทมัส
ราชาตรีเทพเล่าให้ทุกคนฟังว่า
วันวิไลเป็นพระมเหสีเมืองเขตขัน เมืองเขตขันถูกโจมตี ราชาเมืองเขตขันสิ้นพระชนม์ วันวิไลและลูกสาววันวิมลได้หนีมาอยู่ที่เมืองข้าเป็นเวลานานมากแล้ว ข้าจึงแต่งตั้งวันวิไลขึ้นเป็นมเหสี
ส่วนวันวิไลก็คิดในใจว่า กลับมาทำไมข้ากำลังมีความสุขดีอยู่แล้ว ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้ามาแย่งสิ่งที่ข้ามีนี้ไปได้ ข้าไม่ยอม วันวิไลลงจากที่ประทับ ถอดมงกุฎออกแล้วก้มกราบยูเรเซียส วันวิมลลูกสาวของวันวิไลก็ทำตามวันวิไล
ท่านพี่ ท่านพี่ก็ทรงทราบว่าน้องเป็นใคร น้องต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อรอที่จะกลับมาพบท่านพี่ แล้วท่านพี่ทำกับน้องเยี่ยงนี้หรือเพคะ ถ้าท่านพ่อของน้องทราบเรื่องโลกมนุษย์นี้จะเป็นอย่างไร น้องไม่ควรทนทุกข์ทรมานเพื่อรอที่จะกลับมาพบคนที่ไม่รักใครจริงอย่างท่านพี่
ยูเรเซียสหยิบมงกุฎเขวี้ยงลงพื้น จนมงกุฎแตกเป็นเสี่ยงๆ
พิมพ์ธรรมชมนาดพาแม่ไปอยู่เมืองสุบินทิพย์
เมื่อทั้งสามคนถึงเมืองสุบินทิพย์
แม่ไม่กล้าพอที่จะดูเหตุการณ์ว่าหลังจากที่ลูกมาช่วยแม่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เพราะแม่กลัวจะเห็นภาพที่พ่อของลูกหญิงมีมเหสีองค์ใหม่ สุดท้ายมันก็เป็นแบบที่แม่คิดไว้จริงๆ
เสด็จแม่ยูเรเซียสอยู่ที่เมืองสุบินทิพย์ให้สบายพระทัยเถิดพระเจ้าค่ะ
ท่านยูเรเซียสอยู่ด้วยกันนะเพคะ หม่อมฉันจะได้มีเพื่อน เราขอขอบพระทัยท่านพิมพ์วดีมาก เราขออยู่ที่เมืองสุบินทิพย์ด้วยคนนะ ลูกหญิงขอแหวนคืนให้แม่ แม่จะกลับดาวยูโทมัส แม่จะกลับไปอยู่กับท่านพ่อ
ชมนาดส่งแหวนคืนให้ยูเรเซียส
พิมพ์ธรรมสามารถพาลูกหญิงไปหาแม่ที่ดาวยูโทมัส และไปในมิติปัจจุบันบนโลกมนุษย์ หรือจะย้อนอดีตไปอนาคตได้ทั้งหมด แม่จะไปขอบคุณรสสุคนและพิกุล ชมนาดกับพิมพ์ธรรมไปกับแม่นะ
เมื่อยูเรเซียสไปหารสสุคนและพิกุล เพื่อขอบคุณสองคนแม่ลูกที่ช่วยเลี้ยงชมนาดจนโต และได้ให้สิ่งของตอบแทนในครั้งนี้ด้วย ยูเรเซียสพักที่คอนโดของชมนาด
โลกในมิตินี้ดูอึดอัดไม่สบายเหมือนมิติของพิมพ์ธรรม คืนนี้ขึ้น15 ค่ำ แม่จะกลับดาวยูโทมัสนะลูก ต่อจากนี้ไปพิกุลและรสสุคนจะไม่รู้จักลูกหญิง ลูกหญิงไม่ควรอยู่ที่มิตินี้แล้ว เพราะลูกหญิงจะไม่มีตัวตนในมิตินี้อีกต่อไป
หมายความว่าอย่างไรคะ
เอกสารต่างๆที่แสดงตัวตนของลูกหญิงในโลกมนุษย์กำลังจะเลือนหายไปภายใน2 ปีนับต่อจากนี้
เช้าวันรุ่งขึ้น ชมนาดตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเวียนศีรษะอย่างมาก และรีบวิ่งเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำ พี่ธรรมคะ พี่ธรรม ช่วยนาดด้วยค่ะ ชมนาดเป็นลมอยู่ในห้องน้ำ จนเวลาผ่านไป2 ชั่วโมง ชมนาดค่อยๆลุกขึ้น ชมนาดรู้สึกแปลกใจ เมื่อคืนยูเรเซียสกับดาวยูโทมัสไปแล้ว พิมพ์ธรรมก็นอนอยู่กับชมนาดทั้งคืน แล้วตอนนี้พิมพ์ธรรมหายไปไหน